สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของนิเคอิเช้าบ่ายนะคะ ประจำวันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคมปี หกหก นะ เสียงเรายังไม่หายแหบเลยเด้อ คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ ตัวเด่นของเราก็คือ สามกับหก สี่กับเจ็ดนะ สามศูนย์ สามหนึ่ง สามสาม สามห้า สามหก สามเจ็ด สามเก้า สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่สอง สี่หก สี่เจ็ด สี่เก้า นะ สี่หกศูนย์ หนึ่งสามหก สามเจ็ดหก ศูนย์หกสอง จับคู่กับ สามหกหก สามสี่เจ็ดเจ็ดสี่ สี่หกหกสี่ เจ็ดสามสามเจ็ด นะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ ต่อไปบ่าย แปดกับหนึ่ง หกกับเก้า แปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดสาม แปดหก แปดเก้า หกศูนย์ หกหนึ่ง หกสาม หกหก หกเก้า จับคู่กับแปดหนึ่งหนึ่งแปด หกเก้าเก้าหก เก้าหนึ่งหนึ่งเก้า เนาะ สี่แปดหก สามหกเก้า แปดหนึ่งห้า แล้วก็ อ้าว สามหกเก้า มันซ้ำกันนี่ เอาหกหนึ่งเก้าเด้อ จับคู่ลุ้นด้วยกันนะ ว้าย เสียงไม่มี <coughs> อย่าลืมบ่ายลุ้นเช้าเช้าลุ้นบ่ายเด้อ ใครจะลุ้น วี พี ก็จับคู่ลุ้นนะ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้นะคะ โชคดีกันทุกคนทุกแนวทางนะ